การขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง ได้กำหนดนโยบายเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้มีคุณภาพและมาตรฐานระดับสากลบนพื้นฐานความเป็นไทย มีพันธกิจในการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงมีคุณภาพ มุ่งเน้นให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ในระดับประถมศึกษาการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ มีการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย การผลิตและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ การดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยโดยมีส่วนร่วมกับทุกฝ่ายทุกหน่วยงาน การนิเทศติดตามประเมินผลและการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ โดยคาดหวังให้นักเรียนในสังกัดมีความพร้อมด้านทักษะการฟังพูดอ่านและเขียน การคิดวิเคราะห์การสังเคราะห์เพื่อให้เกิดการสื่อสารอย่างเข้าใจและชัดเจน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยดังต่อไปนี้ โครงการยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย เด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการดำเนินการประชุมวางแผนพัฒนาความสามารถในการอ่านการเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้นให้กับสถานศึกษาในสังกัด การคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก จัดกิจกรรมแข่งขันทักษะความสามารถด้านภาษาไทยตามโครงการรักภาษาไทย จัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการแก่ครูผู้สอนภาษาไทยการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย กิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้สอนภาษาไทยที่มีผลงานนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย การขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย โดยใช้ชุดฝึกทักษะฝึก Scaffolding ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร สภากาชาดไทย โดยมีโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการมีจำนวน สี่ โรงเรียน ประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนบ้านวังยาง วังยางวิทยานุกูล สอง โรงเรียนชุมชนบ้านนาดีหนองไผ่ สาม โรงเรียนชุมชนบทมาดพอกน้อย และ สี่ โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ครูที่เข้าร่วมอบรมการใช้ชุดฝึก Scaffolding ประกอบด้วยครูประจำการผู้สอนภาษาไทยจำนวน ห้า คน และอาสาสมัครสอนเสริมจำนวน สี่ คน การนิเทศกำกับติดตามและขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตาม ขับเคลื่อนโครงการระดับเขตพื้นที่การศึกษาประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง เป็นประธานกรรมการ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นรองประธาน ผู้อำนวยการโรงเรียนเป้าหมายเป็นกรรมการ และศึกษานิเทศก์เป็นเลขานุการ ดำเนินการจัดทำแผนนิเทศที่สอดคล้องกับจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ในระดับประถมศึกษา จัดทำเครื่องมือนิเทศและปฏิทินการนิเทศอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ผลการนิเทศกำกับติดตามขับเคลื่อนโครงการ พบว่า โรงเรียนกลุ่มเป้าหมายทั้ง สี่ โรง มีการดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายของโครงการดังนี้ โรงเรียนดำเนินการจัดทำตารางการสอนเสริมโดยใช้ชุดฝึกทักษะการอ่านเขียนภาษาไทยด้วยเทคนิค Scaffolding ที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม ครูอาสาจัดทำแผนการสอนเสริมโดยใช้ชุดฝึกทักษะการอ่านเขียนภาษาไทยด้วยเทคนิค Scaffolding ดำเนินการวัดและประเมินผลนักเรียนหลังจากใช้ชุดฝึกการอ่านเขียนภาษาไทยด้วยเทคนิค Scaffolding และบันทึกข้อมูลนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ชุดฝึกการอ่านเขียนภาษาไทยด้วยเทคนิค Scaffolding สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาด้านการอ่านการเขียนภาษาไทยของนักเรียนได้ตรงตามสภาพปัญหาของนักเรียน ซึ่งเหมาะกับนักเรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้เป็นอย่างยิ่ง